มาเนี่ยเริ่มแบบว่าเผาผลาญแบบแย่ลงกว่าตอนเด็กๆมากอะ่ะ ก็รู้สึกเลยว่าแบบเออมันกินแป๊บแป๊บนึงมันก็บวมมันก็เหนียงมันก็แบบออกหน้าออกคอออกอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันน่าจะถึงเวลาของเราแล้วแหละที่แบบว่าร่างกายเราเริ่มผลิตเอนไซม์ที่จะช่วยย่อยเนี่ยน้อยลงกว่าเมื่อก่อนนะครับผมแล้วนอกจากเรื่องพวกนี้เนี่ยการนอนก็เป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อความบวมของเรานะครับ ยิ่งเรานอนดึกใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันหิวตอนดึกอะ่ะใครเคยหิวตอนดึกบ้าง แต่กลับกันถ้าเรานอนหลับดีอย่างเงี้ยมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่จะทำให้เราไม่รู้สึกหิวระหว่างวัน บางทีก็ตื่นมาแล้วก็เพลียเหมือนกันเพราะว่านอนไม่พอ แล้วก็เราก็จะรู้สึกเลยว่าแบบเออมันอยากจะจุบจิบตลอดทั้งวันเลยอะแล้วก็การที่นอนไม่พอเนี่ยส่งผลอีกอย่างหนึ่งต่อการออกกำลังกายเลยก็คือ เราก็จะไม่มีแรงไปออกกำลังกาย แล้วเราก็จะรู้สึกแบบไม่ fresh ยกอะไรก็ไม่ไหวแล้วก็แบบว่าเออไม่เอาดีกว่า เพราะว่าแบบเดี๋ยวจะเพลียเกินแล้วก็แบบจะป่วย